สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมอาคารพาณิชย์สวยริมถนนเทพารักษ์ค่ะ โครงการเพิ่มสุขกัลปพฤกษ์ค่ะ อาคารพาณิชย์นี้เป็นสองห้องคู่นะคะ สามชั้นครึ่งค่ะ อยู่บนพื้นที่ หกสิบแปดจุดหก ตารางวาค่ะ เพิ่ง Renovate ไว้สวยงามมากนะคะ ด้านล่างก็มีห้องน้ำสวยงามค่ะ ทำเลดีมากนะคะ ตั้งอยู่ริมถนนเทพารักษ์เลยค่ะ อันนี้เป็นชั้นลอยนะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นพื้นที่ใช้สอย หรือจะทำเป็นออฟฟิศย่อมๆได้เลยนะคะ ขึ้นไปชั้นสองนะคะ เดิมก็ทำเป็นห้องเช่าค่ะ ชั้นสอง ชั้นสาม ก็จะมีอย่างละสามห้องนะคะ รวมเป็นหกห้องค่ะ ในแต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำภายในห้องนะคะ พื้นก็จะจัดปูกระเบื้องไว้อย่างดีค่ะ ทุกห้องก็จะมีพัดลมนะคะ และมีห้องน้ำในตัวค่ะ ชั้นสองและชั้นสามก็จะมีชั้นละสามห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำในตัวทั้งสองชั้นนะคะ รวมทั้งอาคารก็จะมีในชั้นสองชั้นสามก็จะเป็นหกห้องนอนนะคะ ชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ซึ่งรอบๆอาคารนี่ก็สามารถจะจอดรถได้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีพื้นที่จอดรถกว้างมากค่ะ เพราะว่าพื้นที่ทั้งอาคารเนี่ยจะมีทั้งหมด หกสิบแปดจุดหก ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ ชั้นสามนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามห้องนอนเช่นเดียวกันค่ะ มีห้องน้ำในตัว ทุกห้องนะคะ มีพัดลมเพดาน อาคารนี้ด้านล่างก็จะทำเป็นโชว์รูมได้นะคะ ชั้นสอง ชั้นสาม ก็สามารถจะทำเป็นห้องเช่าได้ค่ะ ตัวอาคารแข็งแรงนะคะ ไม่มีรั่วซึม ลักษณะห้องก็จะเป็นห้องโปร่งนะคะ ชั้นสี่ก็จะเป็นดาดฟ้าโล่งๆค่ะ ก็ยังสามารถที่จะต่อเติมพื้นที่ได้เต็มพื้นที่ได้อีกนะคะ เป็นอาคารพาณิชย์ที่มีโครงสร้างแข็งแรงมากค่ะ ทำเลดีนะคะ อยู่ติดถนนเทพารักษ์เลยค่ะ ใกล้กับเทสโก้โลตัสนะคะ ใกล้กับโรงพยาบาลบางบ่อ แล้วก็ยังใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมนะคะ ใกล้กับทางด่วนนะคะ ถ้าท่านสนใจนะคะ สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่สาม สี่สามหนึ่งสาม ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆของเราต่อๆไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ